สวัสดีครับ ผม Nickatsu วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม Digimon Master Online Server Omega Steam กันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาทำเกี่ยวกับการ Transcendence นะครับว่า Transcendence เนี่ยคืออะไร แล้วก็ทำไมต้อง Transcendence นะครับแล้วก็ไป Transcendence ที่ไหนนะครับใครที่อยากรู้แล้วก็ไปดูกัน ก่อนอื่นต้องมาพูดถึงฐานนะครับ แล้วก็ระดับนะครับของดิจิมอนดิจิมอนเนี่ยมีด้วยกันหลักๆสามระดับนะครับ ก็คือระดับสาม สี่ แล้วก็ห้านะครับ ซึ่งแต่ละขนาดเนี่ยก็จะกดผลไม้หรือว่า up size เนี่ยได้ไม่เท่ากันนะครับ โดยที่ล่าสุดเนี่ยก็ได้เพิ่มระดับใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ว่าจำเป็นต้องใช้ระดับห้าเนี่ยในการขึ้นเป็นระดับ Transcendence นะครับ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่ต้องการก็คือดิจิมอนเนี่ยต้องเลเวลหนึ่งร้อยถ้วนนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับ ก็ขนาดไซส์ขนาดไซส์เนี่ยเราก็กดได้ดูจากตัว X นะครับ มันก็จะบอกเราตรงนี้ว่ามอนของเราเนี่ยขนาดเท่าไหร่ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ผลไม้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หรือว่าผลไม้สายรุ้งเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่จำเป็นนะครับ เมื่อกดผลไม้ธรรมดาเนี่ยรูปหัวใจถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ตู้มอนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดใน Master Member Master Member แล้วกันนะครับ โอเคครับ สมมุติว่าเราเนี่ยอยู่หน้าตู้แล้วนะครับอ่าสมมุติว่าเราอยาก Transcendence แล้วก็กดในหัวข้อ Transcendence นะครับ เลือกตัวนะครับที่เราจะฟัก ผมจะฟักเป็นตัวนี้เป็นโกมามอนนะครับ ก็สิ่งที่ต้องเตรียมต่อมาก็คือ Mid Data นะครับ Mid Data เนี่ยก็จะตามแต่ละสายเลยนะครับ ถ้าดิจิมอนเราเป็นสายอ่ามังกรนะครับ เราก็ต้องใช้มิดมังกร ผมแนะนำให้ใช้มิดนะครับ เพราะว่าโลเนี่ยแนะนำให้ไปตีตอนสุดท้ายนะครับ ตอนที่มันเหลือน้อยๆแล้ว ก็จะคุ้มค่ากว่านะครับครับ วัตถุดิบที่เอามาทำเนี่ยก็จะมีหลายอย่างนะครับ ก็จะมีอ่าไข่ตัวอะไรก็ได้นะครับ ระดับหนึ่งถึงระดับห้านะระดับสามถึงระดับห้าไข่ตัวอะไรก็ได้นะครับ ระดับสามถึงระดับห้าก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ เดี๋ยวผมขอแนะนำเป็นระดับห้านะครับลองระดับห้าระดับห้านะครับตัวนี้มันก็จะเพิ่มประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นอยู่กับเวลด้วยนี่ก็คือตัวที่ไม่ใช่ตัวที่เราฟักนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวโกมามอนสายเดียวกันนะครับ กับตัวที่ผมต้องการทำ Transcendence ค่าของ อี พี นะครับ ที่ได้ก็จะคูณสองนะครับ ขึ้นอยู่กับเวลด้วย ต้องไปเวลนะครับ แล้วไฮไลท์นะครับก็คือตัวนี้เลยไฮไลท์ก็คือตัวเป็นแลมอนนะครับจะคล้ายๆกับโจ๊กเกอร์จะคล้ายๆกับไพ่โจ๊กเกอร์นะครับ ในพวกเวลาเราเล่นไพ่เนี่ยโจ๊กเกอร์เนี่ยก็จะแทนได้ทุกตำแหน่งนะครับ เช่นเดียวกันแลมอนเนี่ยก็สามารถที่จะแทนได้ทุกตัว เรามาฟักแลมอนก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับเช็คช่องในดิจิมอนนะครับว่าเราเนี่ยพกไปกี่ตัวนะครับ ก็ให้เอาออกมาก่อนให้มันมีช่องว่างเอาไว้ จากนั้นเราก็ฟักแลมอนนะครับ ถ้าเป็นสูตรสำเร็จนะครับ ก็จะมีไข่แลมอนห้านะครับสองใบบวกกับแลมอนสามก็ได้นะครับหนึ่งใบ แล้วก็ ทางที่สองนะครับก็ให้เป็นเลมอนสี่ใบนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาตีบวกเลยนะครับกดโกมามอนคลิกซ้ายนะครับแล้วก็กดที่ตัวเลมอนต้องเอาเลมอนฝากก่อนนะครับจะให้อ่าถ้าเราใส่นะครับให้คลิกขวาที่ตัวละครนั้นนะครับเห็นไหมครับระดับสี่มันก็เพิ่มมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่ถ้าระดับห้าเนี่ยก็จะเพิ่มประมาณสามสิบนะครับ Data Mid เนี่ยก็คือทำให้โอกาสเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นนะครับถ้าใช้เป็นโลนะครับก็จะไม่มีโอกาสที่ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันว่ามันจะได้ สิบหกจุดแปดสอง จริงหรือเปล่าให้เรากดที่ Hyper Charge นะครับถ้าเราจะใช้เป็นธรรมดาก็ให้กดที่ถ้าเราจะกดธรรมดานะครับก็ให้กดที่ regular charge นะครับไปเลยเดี๋ยวผมก็จะกด hyper charge สาม สอง หนึ่ง เห็นไหมครับมันก็จะเพิ่มมาประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับเดี๋ยวเราก็ไปฟักเลมอนอีกสามตัวอ่ะเดี๋ยวผมจะขอตัดไปเลยนะครับ แรกเนี่ยเป็น success นะครับก็คือคูณแค่หนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยที่มันคูณอ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนี่ยมันก็ทำให้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นครั้งที่สองเนี่ยมันจะขึ้นว่าคูณสองนะครับหรือว่า excellent นะครับก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นมาเยอะเลยนะครับจากที่เห็นนะครับขึ้นมาน่าจะห้าสิบนะครับห้าสิบสองอะไรทำนองนี้จริงๆก็กด regular ได้นะครับแต่ว่าผมจะกดเป็น hyper charge ดีกว่าเพื่อจะได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับสาม สอง หนึ่งเดี๋ยวจะดูว่าได้ excellent หรือเปล่าอ่าได้แค่ X ได้แค่อ่า success นะครับครับมาถึงขั้นตอนนี้แล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าถ้าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถทำ Transcendence ได้ไหมก็ขอตอบตามตรงเลยว่าทำไม่ได้นะครับต้องทำให้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันร้อยถึงจะฟักเป็น Transcendence ได้โดยที่เราเนี่ยต้องเตรียมเงินมาห้าทีนะครับเพื่อใช้ในการ Transcendence นะครับถ้าเรามีตังค์ห้าทีแล้วเนี่ยก็ให้กดตรงนี้แหละครับ Transcendence สาม สอง หนึ่งก็จะขึ้นมาเหมือนกับตอนที่เราฟักดิจิมอนตัวนั้นครั้งแรกเลยนะครับแล้วก็จะเด้งขึ้นมาให้กรอบรูปสีทองครับว่า Transcendence ครับสำหรับเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าตัวที่ Transcendence แล้วเนี่ยสามารถที่จะใช้ผลไม้ธรรมดาหรือว่าผลไม้รูปหัวใจได้หรือเปล่าและก็ Transcendence เนี่ยใช้ผลไม้อะไรนะครับก็เวลาเรากดเป็นเดี๋ยวผมจะลองคลิกขวาให้ดูนะครับไม่สามารถที่จะใช้ไอเทมเนี่ยได้ก็เป็นเพราะว่าเหมือนระดับเราเนี่ยเพิ่มไปอีกขั้นแล้วนะครับผลไม้พวกนี้เนี่ยก็ใช้แค่ระดับ สามถึงห้า นะครับผลไม้ที่เฉพาะเจาะจงนะครับที่เอาไว้ใช้สำหรับ Transcendence หรือว่า หกทับหก ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นผลไม้คล้ายๆรูปทุเรียนนะครับก็จะคือ Fruit of Yggdrasil นะครับอีกอันนะครับก็จะเป็น Fruit of the Homeostasis นะครับเดี๋ยวเราก็จะลองมากดกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ผมตั้งเป้าไว้ให้มันมากกว่าหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับจะเห็นได้ว่ามันก็ขึ้นมาแล้วนะครับจากหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับ stat ต่ำสุดนะครับก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับอ่าเราได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าแล้วเราก็จะพอแค่นี้นะครับโดยความต่างของ Yggdrasil กับ Homeo ก็คือ Homeo เนี่ยจะมีโอกาสมากกว่านะครับใช่แล้วมันมีโอกาสมากกว่าครับถ้าเพื่อนคนไหนนะครับคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็อยากแชร์ให้เพื่อนนะครับก็สามารถแชร์ได้นะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ